I know I wanna, could you be the one?
สวัสดีครับทุกท่านครับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะนำพาทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินแปลงเล็กๆแปลงหนึ่งนะฮะเนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวานะครับ ใกล้ตลาด เอ ซี นะฮะซอยอ่อนเปรี้ยว หรือว่าซอยไสวประชาราษฎร์ซอยเจ็ดนะครับ ตอนนี้ขึ้นอยู่กับตำบลลาดสวายนะอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนี่เองนะเป็นที่ดินชานเมืองกรุงเทพอีกแปลงหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมที่ดินแปลงนี้นะน่าจะกว้างประมาณสิบเจ็ดเมตรนะฮะ แนวลึกอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้าเมตรนะฮะโดยประมาณนะครับ ที่ดินจะหันหน้าไปด้านทิศเหนือนะเพื่อนติดถนนคอนกรีตกว้างหกเมตร มีเพื่อนบ้านมีชุมชนรอบข้างนะฮะ สำหรับท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมที่ดินสามารถเข้ามา ถึงที่เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับจากปากซอยนะครับ อ่าจากปากซอยนี่คือตรงปากซอยนะ เจ็ดร้อยเมตรจากปากซอยมาถึงที่ที่อยู่ด้านซ้ายมือนะฮะจุดสังเกตก็คือ อ่าด้านข้างของที่ดินฝั่งโน้นจะมีบ้านเดี่ยวอยู่หลังหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ดูแนวขอบเขตของที่ดินว่าแนวที่ดินเริ่มต้นจากตรงไหนฮะ ปัจจุบันที่ดินยังไม่ได้ถมนะครับอาจจะต้องถมเพิ่มประมาณสักหนึ่งเมตร แนวขอบเขตเอาง่ายๆนะเริ่ม อ่ามันจะมีบ้านเดี่ยวอยู่ฝั่งตรงข้ามนะฮะ แนวรั้วของหลังเนี้ย อ่า แนวเขตของที่ดินเราก็จะเริ่มต้นจากประมาณตรงนี้นะครับทุกท่าน หน้ากว้างประมาณสิบเจ็ดเมตรแนวลึกอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้า เมตรอ่าเดี๋ยวดูระดับของที่ดินนิดนึง ปัจจุบันที่ดินยังไม่ได้ถมแต่ต้องถมเพิ่มก็น่าจะประมาณไม่ต่ำกว่าเมตรแน่ๆนะเพราะว่าที่ดินเป็นที่ดินว่างเปล่า ไม่มีต้นไม้ใหญ่นะเป็นเป็นหญ้าเฉยๆฮะ ฝั่งด้านโน้นก็เป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะฮะ เข้าจากเส้นคลองสี่อ่ะเส้นสี่เลนเข้ามาถึงที่ก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยเมตร ซอยนี้เป็นซอยตันนะทุกท่าน เป็นซอยตัน ด้านขวาก็จะมาชนกับบ้านหลังนี้จุดสังเกตง่ายๆคือแนวกำแพงนี้เลยฮะ อ่าบรรยากาศถือว่าบรรยากาศดีมากๆเลย เดี๋ยวพาเดินดูบริเวณรอบๆที่ดินนิดนึง ด้านหลังของที่ดินก็จะมาชนที่ดินว่างเปล่านะฮะ ก็เป็นที่ดินว่างเปล่าด้านหลัง ผมเพิ่มประมาณหนึ่งเมตรนะครับท่าน อ่ามีหลักหมุด ข้างเคียงชัดเจนนะฮะ ข้างเคียงชัดเจน ลมโฟดีมากๆเลยลมเย็นดีมากๆเลยนะเป็นแนวของโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะเป็นทาวน์เฮาส์นะ ตลอดแนวเลยของเรามาชนกับที่ดินแปลงใหญ่ๆด้านหลัง จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้ก็คือใกล้ชุมชนนะครับมีชุมชนรอบข้างนะครับ ออกไปถนนสี่เลนก็เพียงแค่เจ็ดร้อยเมตร ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตกว้างหกเมตรนะครับมีไฟฟ้าประปาผ่านหน้าที่ดินหมดแล้ว จุดอ่อนก็มีอย่างเดียวก็คือต้องถมเพิ่มฮะ ถมเพิ่มประมาณสักเมตร คือระดับมันจะต่ำกว่าถนนประมาณเมตรหนึ่งฮะแต่ว่าเราจะต้องถมเพิ่มให้สูงกว่าถนนสักครึ่งเมตร ก็ตีแล้วถมประมาณเมตรครึ่งอ่ะ สำหรับสถานที่ใกล้เคียงโซนนี้ก็จะมีตลาด เอ ซี คลองสี่หนึ่งกมตลาดกลางลาดสวายสามกมโรงเรียน บีคอนเฮาส์แย้มสะอาดรังสิต สี่จุดสี่ กม ไปบิ๊กซีลำลูกกาก็อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด กมเทสโก้โลตัสรังสิตนะฮะก็อยู่ที่ เจ็ดจุดหก กม ทางขึ้นลงมอเตอร์เวย์ด่านลำลูกกาอยู่อยู่ประมาณสี่กมนะครับ สำหรับท่านที่มาจากทางฟิวเจอร์พาร์ครังสิตมาถึงนี้ก็อยู่ที่สิบสองกม แปลงนี้เป็นโฉนดนะครับท่านโฉนดปลอดภาระพร้อมโอนได้เลย เนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวาขายตารางวาละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาททั้งแปลงอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทนะครับ ราคานี้ค่าโอนค่าภาษีนะกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับทุกท่าน ท่านใดสนใจลองโทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้ที่ศูนย์ แปด หนึ่งนะครับ สอง หก แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ดนะครับ ไลน์ เอ ดี พี พี ดอท ลัคกี้ แล้วก็เลขหนึ่งหรือจะเข้าไปเยี่ยมชมช่องขุนศรีขายที่ดินนะฮะก็จะมีที่ดินอีกหลายแปลง ให้ทุกท่านได้เลือกชมช็อปได้อย่างจุใจเลยนะครับ วันนี้อาจจะมาทำคลิปสั้นๆนะฮะ ก็ให้ดูบริบทรอบๆนิดนึงนะฝั่งตรงข้ามก็ เป็นที่ดินว่างเปล่าที่มีการล้อมไว้เรียบร้อยแล้ว อ่าเข้าไปด้านในก็เป็นซอยตันนะฮะ ฝั่งโน้น ก็เป็นบ้านเดี่ยวเป็นโครงการบ้านเดี่ยวนะมีชุมชนหมดแล้วนะครับ มีเพื่อนบ้านนะไม่เปลี่ยวแน่นอนนะ ท่านเข้ามาดูแปลงนี้ด้านหน้านี่ผมจะติดป้ายไว้แผ่นหนึ่ง ครับผมวันนี้ต้องล่ำลากันแล้วนะครับทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณทุกท่านและสวัสดีครับ